สามเณรแตงไทย หนึ่งในสมณะน้อยจากจังหวัดนครราชสีมา อายุ 10 ปี ผู้มีโยมพ่อเป็นแบบอย่างในการเล่นกีฬาบาสเกตบอล และมีความตั้งใจบรรพชา เพื่อตอบแทนบุญคุณของโยมคุณปู่ คุณย่า ให้ได้เห็นชายผ้าเหลืองหลานชาย อาจเพราะสามเณรแตงไทยมีพื้นฐานเป็นคนเรียบร้อย มีมารยาทสุภาพ และสำรวมตนอยู่เสมอ ในช่วงสัปดาห์แรกของการเรียนรู้ฝึกฝนตน สู่การเป็นผู้ทรงศีลอันงดงาม สามเณรน้อยมักมีอาการประหม่าในการตอบคำถามของพระอาจารย์ ทว่าในเวลาต่อมา สามเณรแตงไทยก็แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตนเอง เรียนรู้ขัดเกลาตนในสิ่งที่พระอาจารย์กรุณาชี้แนะ สั่งสอนธรรม และตอบคำถามได้คล่องแคล่ว ชัดถ้อยชัดคำ มั่นใจมากขึ้น ทั้งครองตนอยู่ในเสขียวัตรได้อย่างเรียบร้อย อ่อนน้อมและมีน้ำใจต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ในการศึกษาหลักธรรมของสามเณรแตงไทยที่ปฏิบัติให้เห็นอย่างชัดเจน คือ การอดทนฝึกฝืนตนในท่านั่งเทพบุตร ระหว่างทำวัดเช้าและเย็น เป็นความตั้งใจอันแน่วแน่ที่สามเณรแตงไทยปรารภความเพียรไว้ตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของการบรรพชา
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสคณะพระอาจารย์ทุกรูปและเจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้ลูกเณรจะมาบรรยายธรรมเรื่องสัจจะบารมี ลูกเณรมาบวชในโครงการในครั้งนี้ ได้บำเพ็ญสัจจะบารมีหลายอย่าง สัจจะบารมีในความเข้าใจของลูกเณร สัจจะคือความจริง ความซื่อตรงไม่เหลวไหล ที่เกิดขึ้นทางกายวาจาใจ สัจจะเป็นความรับผิดชอบ ถ้าเราจะทำอะไรแล้วต้องตั้งใจทำจริง ทำสุดความสามารถเพื่อให้เกิดผลสำเร็จ ส่วนบารมีคือการทำให้เต็ม ทำให้เกิดขึ้น ทำให้มีขึ้น บารมีไม่ได้ตกลงมาเองเหมือนฝนที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ลูกเณรชอบคำพูดของพระอาจารย์องค์ม่อนที่สอนชาดกในเรื่องมหาชนกที่บอกว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากการพูด แต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำและความพยายาม การนำเอาสัจจะบารมีไปปฏิบัตินั้นเป็นการนำเอาสัจจะไปปฏิบัติต่อความดี ต่อหน้าที่ ต่อการงาน ต่อวาจา ต่อบุคคล และต่อโลกใบนี้ การนำสัจจะไปปฏิบัติต่อความดี ลูกเณรได้ฝึกสัจจะในช่วงการทำวัดเช้าเย็น เรื่องการนั่งท่าเทพบุตร ลูกเณรอยากจะบอกว่ายาก เพราะลูกเณรก็ไม่เคยนั่งท่าเทพบุตรนาน แต่ลูกเณรก็ตั้งใจทำและตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะนั่งท่าเทพบุตรจนสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นจนเสร็จ ลูกเณรทำได้แล้ว ผลของการพยายามอดทนทำให้เกิดความสำเร็จ พระอาจารย์ววชิรเมธีสอนว่าความอดทนทำให้คนเป็นคนดี อดทนถึงที่ได้ดีทุกคน ในช่วงธุดงค์ลูกเณรได้เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติธุดงควัตร 13 ข้อ ลูกเณรเลือกสมาทานฉันมื้อเดียวกับเนสัชชิก ในช่วงก่อนธุดงค์ลูกเณรเห็นเพื่อนสามเณรสมาทานฉันมื้อเดียว เลยตั้งสัจจะต่อใจตนเองว่าอยากจะฉันมื้อเดียวบ้าง ลูกเณรทำได้ 6 วัน และในช่วงธุดงค์ได้สมาทานฉันมื้อเดียวกับพระอาจารย์มหาภูมิชัย ลูกเณรทำได้ 4 วัน รวมเป็น 10 วัน ในวันที่ 3 ของธุดงค์ ลูกเณรได้สมาทานเนสัชชิก ด้วยการยืน เดิน นั่ง แต่ไม่นอน พระอาจารย์บอกว่าสามารถยืนหลับนั่งหลับได้แต่ห้ามนอน ในการสมาทานเนสัชชิกครั้งแรก ลูกเณรทำไม่สำเร็จ ลูกเณรนอนหลับ และในคืนสุดท้ายของธุดงค์ ลูกเณรก็ได้ตั้งสัจจะเปล่งวาจาสมาทานกับพระอาจารย์อีกครั้ง ครั้งนี้ลูกเณรทำได้ถึงประมาณตีสองตีสาม ลูกเณรได้ตั้งใจถึงที่สุดแล้ว การสมาทานเนสัชชิกทำไม่สำเร็จ แต่ก็ได้ประสบการณ์ของชีวิตว่า การจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจ ถ้าใจพร้อมแต่กายไม่พร้อมก็เกิดเจ็บป่วย ดังที่ลูกเณรเป็นไข้พักผ่อนไม่เพียงพอ ก่อนบวชลูกเณรเป็นนักบาส เวลาซ้อม เวลาเล่น ต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจเหมือนกัน ถ้ากายบาดเจ็บก็เล่นไม่ได้ ใจไม่พร้อมก็เล่นไม่ได้ เพราะเวลาเล่นจะมีเพื่อนคอยยั่วโมโหบ้าง ต้องมีสัจจะต่อใจไม่ให้ตอบโต้ ต้องควบคุมใจให้ได้ เพราะถ้าควบคุมใจไม่ได้ จะทำให้เราแพ้หรือเกิดอุบัติเหตุได้ การนำเอาสัจจะไปปฏิบัติต่อหน้าที่ ต่อการงาน ต่อวาจา ต่อบุคคล และต่อโลกใบนี้ก็เช่นเดียวกัน พระอาจารย์ได้สอนว่าให้เริ่มที่คิดดี พูดดี ทำดี แล้วจะเป็นนิสัยที่ดี เป็นวาสนาที่ดี สิ่งไหนคิดแล้ว พูดแล้ว ทำแล้ว เดือดร้อนตน เดือดร้อนผู้อื่น บัณฑิตติเตียน ให้สลัดทิ้ง ให้แต่สิ่งดีๆ รับแต่สิ่งดีๆ ไม่ให้ของเสีย ไม่รับของเสีย ให้พูด คิด ทำด้วยจิตเมตตา เมื่อลงมือทำ จนเกิดผลสำเร็จ ก็จะเกิดเป็นบารมี เพราะบารมีแปลว่าทำให้เต็ม ทำให้เกิดขึ้น ทำให้มีขึ้น ลูกเณรขอฝากธรรมะของคณะพระอาจารย์ ขอให้รักษากาย รักษาใจ และรักษาหน้าที่ รักษากาย สิ่งมีพิษไม่นำเข้าสู่ร่างกาย สิ่งผิดกฎหมายไม่ทำ รักษาใจ พระอาจารย์บอกเสมอว่า ไม่มีอะไรร้ายในวันที่ใจเราดี ไม่มีอะไรดีในวันที่ใจเราร้าย และรักษาหน้าที่ หน้านอกแต่งให้พองาม หน้าในแต่งให้พอดี หน้าที่แต่งให้มากๆ สุดท้ายขอให้ญาติโยมทุกท่านจงเป็นผู้เจริญด้วยสัจจะบารมี มีความผลิบานในธรรมอย่างยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ดีทุกอย่างสมความปรารถนาทุกประการตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุ